สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกนำขนมทองหยอดมาให้รู้จักกันนะคะ ขนมทองหยอดนี้มีประโยชน์นะคะ หากใครที่ชอบรับประทานก็ขอให้รับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ขนมทองหยอดเป็นขนมมาจากชาติตะวันตกนะคะ เป็นขนมไทยที่เรียกได้ว่าเป็นขนมมงคลที่มีความสวยงามประณีต มีความหมายดีๆในวันมงคล รสชาติอร่อย แล้วยังเป็นขนมที่มีประโยชน์ จากส่วนผสมที่ประกอบไปด้วยไข่ น้ำตาล แป้ง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นส่วนอาหารที่มีประโยชน์และให้พลังงานต่อร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ แต่หากรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ โดยไม่รู้ตัวค่ะ เพราะเขาเป็นขนมที่มีความหวาน จึงไม่เหมาะสมกับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานอย่างยิ่งนะคะ แต่ถ้าใครอยากรับประทานในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานก็รับประทานแค่ปริมาณที่พอเหมาะนะคะ หรือตามที่แพทย์สั่ง เพราะเป็นขนมที่มีรสชาติหวานอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานได้นะคะ ขนมทองหยอดนี้ก็มีมาช้านานแล้วนะคะ งานบุญต่างๆ หรืองานเลี้ยงต่างๆ ขาดไม่ได้กับขนมทองหยอดนี้นะคะ รสชาติก็จะหวาน หอม แล้วก็อร่อย ขนมทองหยอดจัดเป็นขนมไทยที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะในปัจจุบัน ไม่ได้น้อยหน้าขนมชนิดอื่นเลยนะคะ ปัจจุบันก็นำไปใช้ในงานบุญต่างๆ งานแต่งงานบวช อย่างที่เราเห็นกันนะคะ คลิปนี้นำเรื่องขนมทองหยอดมาฝากกันค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับขนมทองหยอดก็ให้ศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ